Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้วิไลก็อยู่ที่วัดชัยการามนะคะ เรามาดูความงดงามกันเลยค่ะ แม่แม่แฟนเพจแฟนคลับ Wilaibrands นะคะไปเลยนี่ค่ะน้องม่อนๆค่ะคุณแม่แม่แฟนเพจเที่ยวนะคะ วันนี้เรามานมัสการพระนะคะใช่ใช่แม่แม่เป็นไงกันบ้างคะขอบคุณผู้อุดหนุนชุดลูกไม้วิไลแบรนด์ค่ะดีค่ะ วันนี้นะคะวิไลก็พาน้องม่อนๆนะคะ มาเที่ยววัดที่สวยงามมากเลยอยู่ใจกลางเมืองนะคะนี่นะคะ สามารถมาขอพรกันได้นะคะหวังว่าแม่ๆที่ดูคลิปอยู่นะคะ อย่างน้อยไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ได้มาดูน้องม่อนๆเที่ยวแบบนี้นะคะ ให้ happy กันทุกคนนะคะที่นี่นะคะมีวัดที่สวยงามและโอ่โถงยิ่งใหญ่มากนะคะ อันนี้คือวัดชัยการามนะคะ แล้วก็มีเทพเจ้านะคะ นะนะคะก็จะเห็นน้องม่อนๆนะคะ น้องม่อนๆก็กำลังขอพรให้แม่ๆลูกค้าทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ วันนี้เราก็มากับแอดมินพี่บิวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ คือเห็นมุมในใจกลางเมืองอย่างนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ด้านบน สวยงามมากๆค่ะ เสาเป็นเสามังกรเลยนะคะ วัดชัยการามนะคะ วัดชัยการามนะคะสำหรับแม่ๆที่ถามเข้ามานะโอเคไหว้พระนะคะม่อนๆไหว้พระนะครับนะคะก็ happy มีความสุขทุกคนนะคะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ขอให้โชคดีมั่งมีมีชัยร่ำรวยเฮงๆนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าของ Wilaibrands มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็วิไลก็จะเอาสิ่งดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้เห็นให้ดูให้ติดตาในความสวยงาม และความเป็นสิริมงคลไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ